สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับเกอเกียรตินะครับ วันนี้ผมเกอเกียรติจะพามาชมบ้านนะครับ Hill Hut นะครับเป็นบ้านเดี่ยว 43 ตารางวา ตรงนี้ผมขับรถมาถึงสี่แยกไฟแดงเสาไห้นะครับ ก็เลี้ยวซ้ายมาก็ขวามือก็จะเป็นโรงเรียนนะครับ วิมลวิทยานุกูลนะครับผม ตรงนี้และเส้นทางเส้นนี้ก็สามารถไปสี่แยกป๊อกแป๊กนะครับ เข้าอำเภอหนองแค เข้ากรุงเทพได้ด้วยนะครับผมขับจากตรงนี้มาประมาณสัก500 เมตรนะครับผม ก็จะเป็นโครงการบ้านนะครับ ตรงนี้ก็ถนน4เลนนะครับ สะดวกสบายนะครับ มาอยู่แถวนี้มีตลาดนัดนะครับ มีเซเว่นมีโลตัสเอ็กซ์เพรสมีบิ๊กซีนะครับ สะดวกสบาย ส่วนทางด้านขวามือผมนะครับ ก็จะเป็นโรงเรียนอนุบาลบุญเกื้อวิทยานะครับผมโครงการบ้านเราอยู่ซ้ายมือนี่เลย Hill Hut เสาไห้นะครับ นี่ครับโครงการบ้านก็จะมี ป้อมยามรปภ.ดูแลความปลอดภัยให้นะครับ ถนนโครงการนะครับตัวนี้ถนนโครงการกว้างมากนะครับ โดยประมาณก็น่าจะประมาณสัก8 เมตรนะครับผม ตรงนี้จะเป็นบ้านลูกค้านะครับที่ซื้อไว้แล้ว2หลัง แต่ไม่ได้เข้าอยู่นะครับ ขับรถมาสุดแล้วก็เลี้ยวขวาตรงนี้ นะครับ เป็นบ้านใหม่เลยนะครับ บ้านใหม่ ซื้อจากโครงการถ้า หรืออีกอย่างหนึ่งก็น่าจะเป็นตีเป็นบ้านมือสองไปแล้วเนาะเพราะว่าซื้อมาไม่ได้เข้าอยู่ก็จริง แต่ว่า ซื้อมาจากโครงการก็ยังไม่ได้ทำอะไรก็คือบ้าน แบบสร้างมาจากโครงการเลยนะครับ ผมไม่มีซิงค์ครัวไม่มีอะไรนะครับ มีห้องน้ำมีฝักบัวทั่วๆไปนะครับ อย่างบ้านเพื่อนบ้านก็ จะมีต่อเติมกันแล้วนี่ครับ ตัวบ้าน2ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวจะพา ลูกค้าเข้าไปชมข้างในนี้บริเวณหน้าบ้านนะครับ บ้านเราหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ หันหน้าทิศเหนือนี่คือหลังที่1นะครับ บ้านเลขที่ 61/74 ส่วนอีกหลังมือซ้ายมือนะครับ อีกหลังหนึ่งก็ซ้ายมือ 61เนี่ยอีกหลังหนึ่งครับ 61/73 ดูเพื่อนบ้านครับ เพื่อนบ้านที่เข้ามาอยู่แล้วก็จะต่อเติมเป็นโรงรถนะครับ ที่จอดรถนะครับ ต่อเติมกันนะครับ ส่วนของเรานี้ซื้อมาจากโครงการที่แรกก็จะมาอยู่เองจะทุบกำแพงออกเป็น รั้วเดียวกัน แต่พอดีซื้อไว้แล้วก็ไม่ได้มาอยู่ ก็เลย ฝากทางเรา ทำการตลาดขายให้นะครับผมตรงนี้ก็จะแถมปั๊มน้ำนะครับ แถมปั๊มน้ำให้นะครับผมนี่ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างตัวบ้านก็จัดสวนได้ หรือจะต่อเติมก็ได้นะครับผม เดี๋ยวพาเข้าไปชมข้างในกัน นะครับ นี่เลยนะครับ เดินเข้ามาในตัวบ้านก็จะเป็นห้องโถงนะครับ ห้องโถงนี่ ขนาด2 เมตร 50 ยาวลึกเข้าไปประมาณ7 เมตรนะครับ โดยประมาณนะครับ นี่ครับห้องโถงกว้าง ซ้ายมือผมก็จะเป็นห้องนอน2ห้องนอนเราจะพาเข้าไปชมห้องนอนกันครับผม นี่ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนใหญ่ นะครับห้องนอนใหญ่นะครับห้องนี้ ตรงนี้เรา ตัวบ้านนะครับในตัวบ้านของเราเนี่ยยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์ยังไม่มีแอร์ยังไม่มีอะไรเลยนะครับเพราะว่าบ้านนี้ซื้อจากโครงการ ซื้อมาแล้วไม่ได้เข้าอยู่เลยนะครับนี่เป็นห้องนอนเล็ก นี่ห้องนอนเล็กนะครับ ออกจากห้องนอนเล็กมานะครับเดี๋ยวเอาออกไปข้างนอกจากห้องนอนเล็กไปก็ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวนี่ครับครัวเห็นไหมครับ นี่คือซื้อมาจากโครงการเลยครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็สามารถปรับเป็นซิงค์ล้างจานนะครับได้ในห้องน้ำ นะครับไม่เคยได้ใช้เลยนะครับ ฝักบัว ห้องน้ำก็ สวยงามครับ ตอนนี้ก็จะพาออกไปชมข้างนอกกันนะครับเนี่ยข้างนอกหลังบ้านนะครับอย่างเพื่อนบ้านเห็นไหมครับเพื่อนบ้านก็จะต่อเติมกันเต็มไปแล้วนะครับต่อเติมมาด้านหลัง นะครับหรือเราจะปรับ ตกแต่งอะไรก็ได้ครับตรงนี้บ้านจากโครงการก็จะประมาณนี้ นะครับบ้านจากโครงการเลย เจ้าของซื้อมาแล้วก็ไม่ได้เข้าอยู่ครับไม่ได้เข้าอยู่เลยสักวันเลยนะครับไม่เข้าอยู่เลย สองหลังติดกันครับอีกหลังหนึ่งนี่ครับติดกันเลยสองหลังติดกัน มีโครงการจะมาอยู่จะมาทุบกำแพงออกแล้วก็จะทำเป็น อยู่ในรั้วเดียวกันแต่พอซื้อมาแล้วเอาเข้าจริงก็คือท่านเจ้าของก็ย้ายงานเนาะก็ไม่ได้เข้าอยู่ครับผมก็เลย ขายนะครับลูกค้าจะซื้อเหมาทั้งสองหลังหรือจะซื้อเป็นหนึ่งหลังก็ได้นะครับผม โดยราคาหนึ่งหลังนะครับท่านเจ้าของขายอยู่ที่ 1,850,000 บาทค่าโอนค่าภาษีท่านเจ้าของยินดีครับออกให้ทั้งหมดเลย นะครับราคานี้ถามว่า โอเคไหมไม่แพงมากครับเพราะว่าโครงการก็ขายอยู่ใกล้ๆกันนะครับแต่ตรงนี้ เป็นบ้านที่เรา ซื้อมาเนาะก็พูดตรงๆก็คือผ่อนกับธนาคาร ก็อาจจะมีดอกมีภาษีด้วยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือขายก็คือเหมือนแบบว่าไม่ได้มาอยู่นะครับอยากให้เจ้าของที่ท่านไหนหาบ้านใกล้ๆตัวอำเภอเสาไห้ใกล้ๆตลาดใกล้ๆโรงเรียนนะครับก็มา ซื้อบ้านหลังนี้ได้นะครับมีเพื่อนบ้านดูครับฝั่งเพื่อนบ้านนะครับผมนี่เพื่อนบ้านน่าอยู่มากครับต่อเติม หน้าบ้านนิดๆหน่อยๆนะครับผมขับรถออกมาจากโครงการก็จะเจอโรงเรียนอนุบาล บุญเกื้อวิทยานะครับแต่ถ้าเราเลี้ยวขวาไปก็อำเภอเสาไห้ตรงนี้ก็จะไปปอกแป๊กนะครับก็ขอฝากด้วยครับเป็นบ้าน Hill Hut เสาไห้นะครับผมบ้านเดี่ยว 43 ตารางวานะครับ2ห้องนอน 1 ห้องน้ำถ้าลูกค้าท่านใดสนใจโทรเข้ามาคุยได้ครับ 093-441-5691 นะครับผมเกริกเกียรติ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิป แล้ว ขอให้ทุกท่านที่มาชมคลิปสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆครับผมสวัสดีครับ